เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะมาแนะนำกิจกรรม 6 นามแห่งพลัง 6 นามแห่งพลังเป็นกิจกรรมที่เราจะสามารถรับตัวละคร 4 ดาวของ เมืองหลี่เย่ได้ฟรีๆ โดยเลือกเพียง 1 ตัวจาก 6 ตัวเลือกทั้งหมดนี้นะครับ วิธีที่เราจะได้มาคือเราต้องมี Peace Talisman 1,000 อัน ซึ่งผมมีแล้ว 1,000 อัน ทำยังไงจะมี Peace Talisman คุณก็ต้องไปที่ ไปเล่นกิจกรรม theater นี้ก่อน ทำไงจะเล่นกิจกรรม theater นี้ได้ คุณก็ต้องปลดกิจกรรมของ Lantern Rite ตามลำดับ
Come, try your hand at Theater Mechanicus.
ตั้งแต่เล่นเนื้อเรื่องของเซียว ไปจนถึงทำ quest แสงมาจากไหนกันนะ จนจบนะครับ ถ้าทำจบปั๊บคุณจะสามารถทำโคมลอยได้ พอทำโคมลอยได้ คุณก็จะมีโคมลอยมาเล่นเกมนี้ได้ พอคุณเล่นเกมนี้ได้ คุณก็จะได้แต้มนะครับ เนี่ยเล่นเกมตรงนี้ซึ่งผมทำคลิปไปแล้ว คุณก็จะได้แต้มจากตรงนี้นะครับ นี่คือโคมลอยที่คุณสร้างมา ทีนี้พอคุณได้แต้มมายังไง เข้ามาดูที่เมนูนี้นะครับ theater ตรงนี้ มันจะมีความสำเร็จให้คุณเก็บ เฉพาะวันนี้เดี๋ยวนี้ตอนนี้จะเก็บได้ 3 ได้แค่ 3 ได้เท่านี้ครับ 4 อย่างก็คือ เล่นความยากระดับ 1 เล่นความยากระดับ 2 ได้ หรือสูงกว่า แล้วก็ได้รับคะแนนเกิน 400 อย่างน้อย 420 เล่นความยากระดับ 2 แล้วกำจัด monster ทั้งหมดได้ก็คือไม่หลุดเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนขั้นเครื่องจักร ประเภทใดก็ได้เป็นระดับ 4 ตรงนี้เนี่ย ในการเลื่อนขั้นก็จะใช้ไอ้ของชิ้นเนี้ย ซึ่งได้จากการเล่นในเกมนะครับไปเลื่อนขั้นเนี่ยเลื่อนขั้นเตรียมวัสดุเงี้ย นะครับเลื่อนขั้นอะไรพวกนี้ ซึ่งผมคิดว่าหลายๆท่านคงจะรู้แล้วล่ะ พอคุณเคลียร์ตรงนี้ได้หมดปั๊บ300 300 300 160คุณจะมีตรงนี้ 1060 แล้วคุณจะสามารถ เลือกตัวละคร 6 นามแห่งพลังได้นะครับ คราวนี้เมื่อคุณสามารถเลือกได้แล้วเนี่ยก็จะมาดูว่า เลือกอะไรดีเลือกไม่ถูกนะครับถ้าเลือกไม่ถูกก็เดี๋ยวผมจะมี ข้อแนะนำไปให้คิดแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นที่ผมคิดนะ ก็คือคุณจะไม่ยึดตามนี้ก็ได้แต่เผื่อช่วยในการตัดสินใจ อย่างแรกนะครับ ถ้าตัวละครที่คุณไม่คิดจะเล่นเลย คือไม่ได้เป็นคนสะสมตัวละครไม่ได้คิดจะเล่นเลย ก็คือ ตัวนั้นก็ตัดไปเลยไม่เอานะครับ กรณีที่2คุณสะสมตัวละคร ตัวนี้ยังไม่เคยมีเลย ตัวไหนก็ช่างยังไม่เคยมีเลยอยากจะมีสักตัว โอเค เอามา1ตัวนะครับ เอาตัวที่ไม่มีมา1ตัว กับอย่างหนึ่งคุณมีตัวละครน้อย คุณมีตัวละครน้อย คุณอยากจะมีตัวละครสักตัวหนึ่งที่มันใช้การได้ดี นะครับ ใช้การได้ดีแล้วก็ เป็นตัว top เลยอ่ะไม่ว่าจะเป็น support หรืออะไรของ4ดาวเนี่ยครับที่มีคนนิยมกันนะครับ ก็ที่นิยมกันมากที่สุดเลย2ตัวนี้ครับหนิงกวงกับซิงฉิว2ตัวนี้ นะหนิงกวงเนี่ยเป็น DPS ครับ ธาตุหินซิงฉิวสามารถเล่นเป็น DPS ธาตุน้ำได้แต่ส่วนใหญ่เล่น support ครับ วิธีเล่นก็ เคยสอนไปแล้วนะครับแล้วแต่ อันนี้คือไม่มีและอยากจะมี ต่อไปนะครับ ตัวละครต่อไปนี้ถ้าสมมุติว่าคุณมีอยู่แล้ว C0 นะแล้วคุณอยากปลด C1 เลือกมาสักตัวหนึ่งตัวที่คุณอยากเล่นอันนี้คือข้อนำเสนอนะเพราะว่าตัวละคร4ดาวทุกตัวนะครับจาก C0 ไป C1 เก่งกว่าเดิมเยอะมาก ทีนี้จาก0ไป1เส้นตามแล้วก็อัพดวงดาวตามทางอื่นก็โอเคนะครับบางตัวก็เก่งขึ้นเยอะบางตัวก็ เฉยๆนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆคือตัว4ดาวทุกตัวเนี่ยถ้าขึ้น C6 เมื่อไหร่ นะครับถ้าขึ้น C6 เมื่อไหร่คือเก่งมากทุกตัวเลย ดังนั้นตัวที่คุณจะใช้นะครับแล้วมัน C5 อยู่อะแล้ว เอาขึ้น C6 นะครับแนะนำว่าให้เอาขึ้นเลยจะตัวไหนก็ช่างครับเอาขึ้น C6 เลย แล้วต่อให้คุณยังไม่ได้ใช้แต่เมื่อใดที่จะใช้ประสิทธิภาพมันจะดีมาก กับ C4 แล้วกลายเป็น C5 อันนี้ก็น่าสนใจที่จะทำเพราะว่า C4 ไป C5 เนี่ย มันจะเหลือแค่ตัวเดียวแล้วได้ C6 ตัวเดียวที่ว่านี้คือคุณไปหวังเอากับร้านค้าไพมอนได้ ร้านค้าไพมอน ตัว หรือร้านค้าประจำเดือนนะครับ ร้านค้าประจำเดือนเนี่ย มันจะมีตัวมาให้เลือกซื้ออยู่แล้วเดือนละ2ตัวก็จะเป็นตัวสีดาววนๆนี่แหละครับ ตัวไหนที่ยิ่งตัวไหนที่ยังไม่เคยวนมานะ คุณยิ่งควรทำ C5 ครับ แล้วจะได้ซื้อเลยเวลามันมาเป็น C6 นะครับ ส่วนตัวผมกิจกรรมนี้ จะเลือกตัวอะไรนั้น อะไรก็ได้ครับสำหรับผมตอนนี้เพราะว่า ทุกตัวละคร <laughs> ที่ผม ที่ให้มีเลือก6ตัวนี้ของผม6ดาวหมดแล้วครับ6ดาวหมดแล้วแต่ว่าบางตัวก็ไม่ได้ปั้นนะครับ <coughs> แต่นะครับคุณยังไม่สามารถแลกได้นะ ตรงนี้นะครับความสนุกของเทศกาลถึงระดับแสงโคมไฟจากทั่วทุกบ้าน ถึงจะแลกได้ดังนั้นตอนนี้มี 1,000 กำไว้แล้วกำไว้ก่อนนะครับยังแลกไม่ได้ ส่วนความสนุกของเทศกาลเนี่ยดูตรงนี้ครับนี่เทศกาลเพิ่งเริ่มต้น ยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับ400แต้ม แต่ว่ามันจะเปลี่ยนเป็น แสงโคมไฟจากทั่วทุกบ้านเมื่อไหร่นั้น คงต้องรอดูต่อไปครับ แต่ที่แน่ๆตอนนี้ยังแลกไม่ได้นะครับ เดี๋ยวดูซิว่ามีไหม อ๋อ นี่ไง เนี่ยเขาบอกว่า สามารถเพิ่มระดับความสนุกเทศกาลได้โดยที่ความสนุกเทศกาลนะครับ แบ่งเป็น 3 ช่วง นี่ช่วงนี้จะเป็นเทศกาลเพิ่งเริ่มต้นขึ้น นะครับ เสร็จแล้วระดับต่อไปจะเป็นผู้คนจากทั่วทุกท้องที่ ระดับที่ 3 คือแสงโคมไฟจากทั่วทุกบ้าน ดังนั้น กว่าจะถึง stage สุดท้ายเนี่ย ผมว่า 6 นามแห่งพลังเนี่ย น่าจะเป็นท้ายๆกิจกรรมนั่นแหละครับ คงประมาณ น่าจะปลายเดือนอ่ะ น่าจะสักประมาณวันที่ 10 กลางๆอะครับ 10 กลางๆ 10 ปลายๆ ประมาณนั้นนะครับ เรียบร้อย งั้นก็ขอบคุณ
Come, try your hand at Theater Mechanicus.
ทุกท่านนะครับที่ติดตามชม พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ เติมเกมราคาถูกต้องที่ OverTopup ราคาอาจมีการเปลี่ยนแปลง โปรดติดต่อสอบถามได้ที่ Line หรือ Facebook โดยตรง